แฟนอินเตอร์ติงคนไทยเรื่องภาษาแห่คอมเมนต์ลิซ่าภาพมันฟ้องบินเดี่ยวปารีสไร้เงาการ์ดหรือเป็นเพราะอยู่ในช่วงการต่อสัญญาเลยไม่ส่งการ์ดมาให้แต่ไม่ต้องห่วงเฟเดริกมาเองก่อนที่จะไปเมาส์มอยกันภายในคลิปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยจะเป็นอย่างไรนะคะเมื่อการต่อสัญญายังคลุมเครือแต่ก็ไม่รู้ว่าค่ายกลั่นแกล้งหรือเปล่าหรือจะเป็นการกดดันทางอ้อมกันแน่จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับการปิดฉากการแสดง BORN PINK ที่กินระยะเวลาอย่างยาวนานร่วมปีพร้อมกับลุ้นกันต่อว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตครั้งนี้แล้วสาวๆจะต่อสัญญากับทางต้นสังกัดอย่าง วาย จี Entertainment หรือไม่แม้ว่าทาง วาย จี นะคะจะยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทิศทางการต่อสัญญาของสาวๆแต่ตัวแทนของ วาย จี นั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าคอนเสิร์ต BORN PINK ของ Blackpink ภายในระยะเวลาหนึ่งปีทั้งสี่สาวก็ได้ทำการแสดงไปทั้งสิ้น สามสิบสี่ เมืองทั่วโลกกับการแสดงมากถึง หกสิบหก ครั้งและความโด่งดังของพวกเธอก็สร้างสถิติผู้ชมทั่วโลกมากถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคนซึ่งก็เป็นการตอกย้ำถึงความสำเร็จของ Blackpink ในฐานะวงการ K-pop พวกเธอก็ได้รับความนิยมและความชื่นชมอย่างมากมายจากผู้ชมทั่วโลกและก็ยังมีผู้ชมคอนเสิร์ตมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาและการแสดงของพวกเธอที่น่าประทับใจมีความเป็นเอกลักษณ์ก็เรียกได้ว่ายุคนี้คือยุคของพวกเธออย่างแท้จริงรวมถึงหลังจากจบคอนเสิร์ตลิซ่าก็ได้มีการโพสต์ภาพซึ่งเป็นภาพนี้เลยค่ะ ก็ทำเอาหลายคนนั้นแห่คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าตัวมัมตัวแม่ตัวมารดาตัวพระพันปีตัวฮองเฮาแต่ที่ทำเอาสะดุดกับคอมเมนต์หนึ่งที่พิมพ์ข้อความไว้ว่าตัวแม่ตัวมัมตัวสุตินารีซึ่งก็ไม่รู้ว่าทาง Google Translate นะคะมันแปลว่าอะไรแต่หลังจากที่แฟนอินเตอร์ได้เห็นนะคะก็เข้าไปคอมเมนต์ติงซึ่งก็มีความหมายว่าคุณพูดอะไรเธอไม่ได้ท้องและก็ได้มีคนเข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับบอกได้ว่า Translate เป็นแปลผิดถึงแม้ว่าการแสดงของพวกเธอจะจบไปแล้วนะคะแต่เรื่องราวของพวกเธอนั้นยังไม่มีบทสรุปเพราะว่ายังมีกระแสข่าวการต่อสัญญาของทั้งสี่สาวแม้ว่าจะออกมาแก้ข่าวนะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่ยิ่งนานวันข่าวลือต่างๆก็ค่อยๆผุดค่อยๆโผล่ออกมาอย่างเมื่อไม่นานมานี้ก็ได้มีกระแสข่าวออกมาว่าณเวลานี้มีเพียงแต่โรเซ่เท่านั้นที่ต่อสัญญากับทางค่ายต้นสังกัดเดิมในขณะที่เพื่อนสมาชิกอีกสามคนที่เหลืออย่างเจนนี่จีซูและลิซ่านั้นกำลังอยู่ในช่วงการเจรจาต่อรองซึ่งก็มีการคาดกันว่าทั้งสามคนอาจจะไม่ต่อสัญญากับค่ายเดิมและก็อาจจะแยกย้ายไปต่อสัญญากับค่ายใหม่แต่ก็ยังคงสถานะวงไว้เช่นเคยโดยอาจจะกลับมาทำงานร่วมกันอย่างน้อยหกเดือนต่อปีแต่ทาง วาย จี Entertainment ก็ยังคงยืนยันแถลงการเดิมนั่นก็คือการยังไม่คอนเฟิร์มข่าวลือใดๆที่ถูกปล่อยออกมาในตอนนี้และก็ยังอยู่ในระหว่างการเจรจา และคำว่าอยู่ในระหว่างการเจรจานั้นมันส่งผลอะไรหรือเปล่า เพราะเมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของสาวลิซ่าก็พอที่จะทราบว่าเธอนั้นมีงานต่อที่ปารีส เนื่องด้วยการประกาศเข้าร่วมโชว์ระบำเปลื้องผ้ากับคณะคาบาเร่ชื่อดังอย่าง Crazy Horse Paris แม้ว่าจะเป็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของเธอนะคะ แต่เราก็เชื่อว่าเป็นการท้าทายในบทบาทใหม่ที่เราไม่ได้เห็นและก็ไม่ได้เห็นจริงๆ เนื่องจากงานนั้นเป็นงาน private เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เห็นภาพอะไรออกมาเลยแม้แต่น้อย งานนี้นะคะ การแสดงโชว์กับคณะคาบาเร่ชื่อดังของฝรั่งเศสก็ต้องเตรียมขึ้นโชว์ถึง ห้า รอบ ในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายนที่จะถึงนี้ แม้ว่าจะไม่มีการเปิดเผยนะคะ ว่าการแสดงโชว์ของลิซ่าจะออกมาในรูปแบบใด แต่ก็ทำให้แฟนชาวบลิงทั่วโลกต่างตื่นเต้นและวิจารณ์กันเสียงแตก โดยแฟนคลับนะคะ ต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอการกลับมาเยือนฝรั่งเศสและการแสดงโชว์ครั้งนี้ของสาวลิซ่า ขณะที่ใครหลายๆคนนะคะ ก็ยังคงกังวล โดยเฉพาะตอนนี้ที่แฟนคลับชาวจีนแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายนะคะ ก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะคะ โดยทางฝั่งที่เห็นด้วยเนี่ยก็มีคอมเมนต์อาทิเช่น เป็นความสำเร็จอีกก้าวในชีวิตของสาวลิซ่า และไม่ว่าเธอจะเลือกเส้นทางไหนก็พร้อมที่จะสนับสนุนเธอ รวมถึงพวกเราจะทำทุกอย่างให้เธอมีความสุข แค่หวังว่าเธอจะได้ทำในสิ่งที่เธอต้องการแค่นั้นเอง หลังจากที่โดนกดดันมาตลอดทั้งชีวิตการเป็นศิลปิน และอีกด้านค่ะที่ไม่เห็นด้วยก็มองว่าเสื้อผ้าของเธอที่ถูกเตรียมไว้โชว์นั้นมันดูว่าวิวเกินไป ไอดอลระดับนี้มีแฟนคลับวัยรุ่นแทบนับไม่ถ้วน แต่ก็ยังจะไปแสดงที่ขับระบำเปลื้องผ้า แม้ว่าส่วนใหญ่จะไม่เห็นด้วยนะคะ ก็ยังห่วงศิลปินไอดอลในดวงใจที่กลัวว่าจะเสียภาพลักษณ์ รวมถึงเชื่อมั่นว่าเหล่าแอนตี้แฟนต้องใช้ประเด็นนี้โจมตีลิซ่าไม่หยุดอย่างแน่นอน หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ ภาพชุดโชว์แก้มก้นบนเวทีคอนเสิร์ตรวมถึงชุดบิกินี่ก็ตกเป็นเครื่องมือโจมตีของเหล่าแอนตี้แฟนมาโดยตลอด แม้ว่าจะมีคอมเมนต์เยอะมากมายแค่ไหนนะคะ แต่บัตรที่ราคาสูงถึง สองร้อยห้าสิบ ยูโร หรือราวๆหมื่นต้นๆ ก็ขายหมดภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว นี่สินะเขาถึงเรียกว่าคนไปไม่บ่นคนบ่นไม่ไป และก่อนที่จะบินไปปารีสนะคะ แน่นอนว่าแฟนๆเนี่ยต่างมารอส่งเธอที่สนามบินกันเป็นจำนวนมาก แต่กลับกลายเป็นว่ามีการแชร์ภาพและคลิปของสาวลิซ่าที่ได้เดินทางไปทำงานที่ปารีสนะคะ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ของสาวลิซ่าก็ถือว่าค่อนข้างแตกต่างจากทุกๆ ครั้งนะคะ เพราะว่าไม่มีการ์ดของ วาย จี เนี่ยมาคอยดูแล มีเพียงแต่ผู้จัดการส่วนตัวอย่างวอนแจเพียงคนเดียวที่เดินมาส่งที่สนามบิน ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะคะ โดยลิซ่าเนี่ยเดินทางเพียงคนเดียวเท่านั้น อ้าว หรือว่านี่เป็นเพราะการไม่ต่อสัญญาของสาวลิซ่าก็เลยไม่ส่งการ์ดมาให้แบบนี้ก็ได้หรอ งานนี้ก็เรียกได้ว่าสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นไปทั่วโซเชียลนะคะ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งลิซ่าเนี่ยอาจตัดสินใจไม่ต่อสัญญาก็เป็นได้ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ หลังจากที่ landing ถึงปารีสก็ทำเอาขาจิ้นเนี่ยกรี๊ดกันสนั่นเลย เพราะว่าไม่เพียงแต่ที่มีการ์ดมารอรับมารอส่งนะคะ แม้ว่าจะหลบเก่งแค่ไหนแต่ก็หนีไม่พ้นสายตา เพราะว่ามีคนถ่ายรูปติดของเฟรเดริกอาร์โนนะคะ ที่มารับลิซ่าด้วยตัวเองถึงที่ พร้อมกับทีมบอดี้การ์ดกว่า ห้า ชีวิตมารับตั้งแต่ถึงสนามบินยันขึ้นรถตู้ แหมคู่นี้น่ารักเลยจริงๆ แน่นอนว่าคอมเมนต์นะคะพอได้เห็นแล้วก็ออกไปในทิศทางเดียวกันว่า ไม่ต้องหลบแล้วจ้าลิซ่า อยากเปิดก็เปิดเลย แฟนๆ รอเชียร์กันอยู่